อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลนะคะที่ได้นำน้องๆพลังจิตอาสาไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมค่ะ โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูลนำโดยนางธีรนุชซื่อตรงรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้มอบหมายจากผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการคณะครูบุคลากรและนักเรียนร่วมกิจกรรมพลังจิตอาสาโรงเรียนคุณธรรม โดยกิจกรรมนี้ไม่เพียงแค่เป็นการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมแล้วแต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมกันส่งมอบกำลังใจอันยิ่งใหญ่ไปยังพี่น้องทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของไทยณบริเวณชายแดนโดยการให้เด็กๆได้เขียนการ์ดข้อความและจัดเตรียมการแสดงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวีรบุรุษผู้เสียสละ และนอกเหนือจากกำลังใจแล้วทางโรงเรียนยังได้ร่วมกันส่งมอบสิ่งของจำเป็นต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนมาจากครอบครัวของเด็กนักเรียนคุณครูและผู้มีอุปการะคุณที่ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจและความห่วงใยจากใจไปส่งถึงผู้พิทักษ์ชาติ นอกจากนี้นะคะคณะนักเรียนและบุคลากรยังได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ศึกษาดูงานโครงการทหารพันดีณกองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมาเพื่อเรียนรู้และน้อมนำแนวทางการเกษตรตามพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกันต่อไปค่ะ